สวัสดีครับ ผมอั๋นจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มารีวิวงานตัว สิบสี่ ออนคานากาวะนะครับแจ็คเก็ต Type Two นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานตัวใหม่ที่ว่าได้เข้ามานะครับ ผ้า สิบสี่ ออน สี midnight นะครับแจ็คเก็ต Type Two นะครับตัวนี้ กระเป๋านะครับจะเป็นงานกระเป๋าหน้าอกสองข้างครับ แบบมีฝาปิดครับ แล้วก็กระเป๋าเจาะด้านล่างสองข้างครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับจะจับจีบสองเส้นแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็นงานผ้าดิบ สิบสี่ ออนคานากาวะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานผ้าหลังลายน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นะฮะ ผ้าหลังลายน้ำทะเล เนี่ยครับ ผ้าด้านในเป็นลายแบบนี้เลย นะครับ ผ้าหลังลายน้ำทะเลครับ และตัวนี้นะครับทางแบรนด์จะเย็บนะครับ โชว์ริมทั้งตัวเลยครับ เป็นงานริมแดงครับ เนี่ยครับ ยาวๆทั้งตัวเลยครับ ตรงนี้เป็นกระเป๋าด้านในได้นะครับ สามารถใส่ของได้สกรีนแบรนด์กูปีครับ นะฮะป้ายเป็นป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวครับ เนี่ยครับ ปั๊มจม ผ้า สิบสี่ ออนนะครับ ผ้า สิบสี่ ออน ตัวนี้ สิบสี่ ออนคานากาวะครับ พ่อค้าใส่ให้ดูนะครับ เนี่ยครับส่งตัวที่ใส่ตัวนี้ประมาณไซส์ M ครับ นะครับ ตัวที่พ่อค้าใส่ตัวนี้ประมาณไซส์ M นะครับ แบบนี้เลยครับสวยๆครับ ทรงเสื้อจะเข้ารูปหน่อยนะครับ เป็นงานทรงสลิม สีผ้าสี midnight เป็นงานผ้าสีเข้มเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไซส์ S M L X L สอง X ครับนะครับ ได้มาไม่เยอะครับ ได้มาไซส์ละสามตัว นะครับ ได้มาไซส์ละสามตัวนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ นะครับ เจอกันเย็นนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ